ได้ยิน
55ใบ เซิร์ฟ
จับไปดิ จับ
607ต้องมาแล้ว
มันก็ หยิบเลย
โห โล โลสอง มึงสุ่มไปกี่โลแล้วเพื่อน
100ปะ
หึ
เออ100 100 100
ไปหาจากไหนวะ
ก็สุ่มตัวมึงก็สุ่มไปเลยแล้วมันจะมาแถมให้มึงแบบมึงสุ่มครบเท่านั้นมึงเท่านั้นไงมึงไม่เห็น
เอ้ย SR สอง <laughs> ไอ้เชี่ย กูนึกว่ามันจะมา ASR สองตัว มา SR
เอ็มจะจัดปาร์ตี้สีม่วงแล้วมึงเข้าบ้านกูไหมเนี่ย
เข้าไปหมดแล้ว ปาร์ตี้ใครก็ไม่รู้
จัดเลยอันเนี้ย
กูไปมั่วบ้านงานมา เอ้ย มาละ น้องเลสของฉัน <laughs> แทงท็อป โอ้โห โคตรเกลือ
กูได้วัคซีนแมนอะ
แทงท็อป กูยังไม่ได้ตัวคอเลยเพื่อน
ของกู
เครื่องไหมก่อนได้เปรียบ พันทอง
เฮ้ย
หมดละ
เออ
อันนี้ไม่ ใส่ตามมา โอ้ยวิดพื้น
นั่งยัง ปล่อยต้องไม่ได้ ให้แม่งกูได้ จากแรงจูรู
ไม่ อีกทีไป แทงท็อปอย่ามาให้กูเห็นหน้าเองนะ ขอแบบ หลุดเลทได้ไหม ฟึบเอ้ย วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข็นฆ่า
ขอแบบ สองตัวอะไรเงี้ย
โกเคสึมาอีกตัวแล้วเพื่อน
อ๋อ
แต่กูมีแล
ดีกว่านะดีกว่าได้แบบวัคซีนแมนโบอ่ะ
้ว
ดีกว่าได้วัคซีนแมนโบอ่ะ
เออ โอเค จำ ตัว สุ่มตัวม่วงก่อน อยู่ไหนเนี่ย
เออของผม
ตัวม่วง
เนี่ย กูอ่ะ
เกียวเคสึ หิน ปลุกพลัง
เออ แต่มึงได้นะไอ้เหี้ยถ้ามึงได้นี่กูดีใจเลยนะ
เฮ้ยครับ ให้มันต่อยไหม ฟื้บ ฟ้าล้วนเลยว่ะเพื่อน
ตัวม่วงเหรอ
เออตัวม่วงมาฟ้าล้วนเลย ห้าใบอ่ะ
ไอ้มัน ห้าใบ
เออ
ทำไมมึงไม่สุ่มทีละ10
10ไปเอามาจากไหน
กิจกรรมที่มันสุ่มครบ100ทีอ่ะมันจะให้มึง
เออ ก็สุ่มครบ100ทีกูก็ไปรับมาแล้วไง
ทำไมมึงไม่ได้วะมึงไม่มีห้าใบเหรอ
กูเอาไปย่อยทิ้งอะ
สุ่ม150ได้อีกห้าใบโอเค
สุ่มไปเก้าทีอันนี้มันคืออะไรเนี่ย ภารกิจไซตามะ อีก ชั่วโมงโอ้โห เปิดจึ๊บ บอกเลยโอเคสื่อผม โหเศษอย่างเยอะ
40บอกเยอะ โวยจัด
แน่นอน เอ้ยจะทำอะไรวะเมื่อกี้ สมองเลอะเลือนว่ะ
กูก็จำไม่ได้ เดี๋ยวแก้มือด้วงอีกรอบดิ มึงคิดว่ามันเท่เหรอวะเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บโอเค ขอกูเซิร์งมึงหน่อยดิ
อืม
56,000เอ้กูต่อย 50,000
อัพ อัพบิกคิงขึ้นสองดาวก่อนหรือว่ารวด เลยวะ
คิงสองดาวมึงจะเอากระดูกแตกอย่างไหน ถ้าไม่มีวัคซีนแมนอ่ะ
แล้วได้แทงท็อปมาจะเอามาแทนตัวอะไรนะ ตัวแม่ง
ฮะ เรามาทำเหี้ยอย่าใส่ทีมดีกว่ากูอะ ตัว SR เก่งกว่าแม่งมีตั้งเยอะ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่2ของเซิร์ฟ 607 ซึ่ง ในฐานะที่เราเป็นสายฟรีเก๊ คัมภีร์ เรียบร้อย เสร็จโจร แต่ฟูกิ ยัง ไม่รู้ว่าจะเอาไหม รอดูสถานการณ์กัน ตอนนี้เลเวล 35 ตันแล้วแหละวันนี้ กิว ผมเป็นรองกิวอยู่นะ ใครที่แบบตัวบักก็ขอเข้ามาได้ กิว 5 อันดับ 5 เข้ามาได้ วันนี้พรุ่งนี้ดิพรุ่งนี้ เราตก แซงอันดับ 4 อินโดไปให้ได้ แค่นั้นแหละ คือแล้วตอนนี้ ไม่ว่าคนจะบิดไปเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนตัวบั๊ก ก็มีเหมือนเดิมดู โห ตัวละครสุดแกร่ง ฟิลเฮลเฟอร์เฟม UR นั่นแหละ เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนแม่งก็มี ดูตัดภาพมาที่ตัวละครผม คอไม่มี โคตรเศร้า สุ่มไปกี่ที126คอไม่มี โหจบจัดหน้ากากหวานยังไม่ออกให้ผมเลย โคตรเศร้าอ่ะ บ้านตอนนี้ ปลดไปถึง ชั้นที่2อยู่ SSR ผมได้มา ที่สุ่มนะคือได้ โคเคสึ2ตัวแล้วก็แทงท็อปตัวเดียว แค่นั้นแหละ และอย่างอื่นก็ไม่ได้เลย พรุ่งนี้ก็ แจก อันนี้ คือไม่รู้เอาไปทำอะไร คือผมจะไม่อัพ ไอ้จินโจขึ้นแล้วนะ มันเปลืองเดี๋ยวเก็บไว้ให้โซนิกดีกว่า พันดานก็ ฮีโร่เอ็กซ์ซาร์ก็ ไป สตาร์ครับ ข้ามไปเลย ตัวตีบอส คือเล่นด่านนี้ยิ่งเยอะก็ยิ่งได้ของเยอะนะ คือผ่านไปได้ไกลแค่ไหนก็ได้ของแค่นั้นนะ ใครที่ไม่เล่นก็ เซิร์ฟใหม่ๆนะ เล่นกันด้วย แนะนำ ข้าม โฆษณาผมก็ดูไปหมดแล้วนะ ผม ไม่ได้แบบ เร่งเอาช็อกโกแลตเนี่ย ได้ อะไรวะเขาเรียกว่าได้เพชรก็เอาเพชรได้รีหาช็อกโกแลตก็เท่าไหร่ก็เอา ไม่ได้แบบ แข่งว่าจะได้ช็อกโกแลต ทุกอันได้เพชรทุกอันคือ รีได้ไหนก็เอาอันนั้นน่ะ ชิวๆไป มาตอนนี้ สักตา สักตาสักตาเดี๋ยวมันจะ ลาม บอกเลยลามเนี่ย แป๊บนึงขอตีก่อน โหแพ้คือน่าจะตันที่ด่านนี้แล้วแหละ โอเค คือนี่นะที่ผมบอกว่าห้ามพลาด โจมตีโจมตีมา HP ไม่เท่าไหร่แต่ก็ไม่แย่ ตอนนี้อุปกรณ์นี้ ฟ้าแบบฟ้าเน้นๆ แต่ เสียดายป้องกันเยอะไปหน่อย ป้องกันเยอะไปไหน อันนี้ตัว ของก็มีประมาณนี้ นี่ ไปวันนี้ก็ จบเท่านี้ นี่ พลังเวลประมาณนี้ โอเควันนี้ก็มีแค่นี้